บทที่ 7 แวนโก๊ะของปลอมปิกาโซของจริง อิงสโตนขีดล่างแฟนตาซี ชินสือโอก้มหน้ามองกระรอกน้อยอย่างประหลาดใจ อีกฝ่ายเองก็เอียงหัวมองเขาอย่างสนใจใคร่รู้เช่นกัน ตอนนี้ดวงตาคู่โตและดวงตาคู่เล็กต่างก็กำลังสบประสานกัน กระรอกน้อยเพิ่งเกิดมาได้ไม่กี่เดือน ปกติแล้วว่าจะไม่ค่อยมีใครมายังฟาร์มปอลาต้าฉิน ดังนั้นคาดว่ามันคงไม่เคยพบเจอมนุษย์มาก่อนจึงไม่รู้จักหวาดกลัว แถมยังสะบัดหางฟูฟ่องไปมาบนหลังมือฉินสือโออีกด้วย หลังมือที่ถูกหางอ่อนนุ่มปัดผ่านเบาๆพานให้รู้สึกสบายอย่างประหลาดชินสือโอหลุดยิ้มออกมาเขาเอื้อมมือไปหยิบบลูเบอร์รี่เชื่อมแล้วค่อยๆยื่นส่งให้กระรอกน้อย กระรอกน้อยเอียงคอมองเจ้าผลไม้สีฟ้าก่อนจะยกอุ้งเท้าเล็กๆมารับไป หลังจากพิจารณาอยู่ครู่หนึ่งมันจึงส่งผลไม้เข้าปากก่อนจะกัดเข้าไปคำโตถึงครึ่งผลจนได้ยินเสียง กรุบ แก้มของมันพองโตขึ้นมาขณะที่ปากเล็กๆก็เคี้ยว ง่ำๆไปมาบลูเบอร์รี่ที่ชินสือโอซื้อมาอร่อยมาก มันมีรสชาติเปรี้ยวๆหวานๆและมีเนื้อชุ่มฉ่ำหลังจากกระรอกน้อยกินเข้าไปก็ดูมีความสุขมาก จากนั้นมันก็ยัดที่เหลืออีกครึ่งหนึ่งเข้าปากแล้วเคี้ยว ง่ำๆอย่างรวดเร็ว ขณะกินบลูเบอร์รี่กระรอกน้อยก็หย่อนก้นนั่งลงตรงหน้าหมอนอิงของชินสือโอแล้วเอนตัวพิงด้านบนเลียนแบบเขา ดวงตาของมันเองก็กำลังปรือปรอยด้วยความอิ่มเอม ชินสือโอยกยิ้มขึ้นมาเจ้ากระรอกตัวนี้ชวนให้เขานึกถึงโกลเด้นแฮมสเตอร์ แฮมสเตอร์ยักษ์ที่เขาเคยเลี้ยงเมื่อสมัยเด็กมันน่ารักเหมือนกันไม่มีผิด เมื่อกินบลูเบอร์รี่เสร็จกระรอกน้อยก็เงยหน้ามองเขาอีกครั้ง ชินสือโอจึงหยิบ North American Black Raisin ยี่ห้อองุ่นทรงรี ส่งให้มันแต่ปรากฏว่าเจ้ากระรอกน้อยกลับยกอุ้งเท้าดันมันออกอย่างแสนรู้ ดวงตาคู่เล็กสีดำของมันมองไปยังบลูเบอร์รี่ตรงกลางจานผลไม้ตาละห้อย อันนี้อร่อยกว่านะ ชินสือโอกล่าวยิ้มยิ้มเขาหยิบองุ่นขึ้นมากัดลงไปคำเล็กๆแล้วจงใจเคี้ยวเสียงดัง กระรอกน้อยมองมาที่เขาอย่างเหม่อลอยก่อนที่ชินสือโอว่าจะจุ่มองุ่นที่เหลือใส่น้ำเชื่อมแล้วยื่นให้มัน คราวนี้มันลังเลอยู่เล็กน้อยก่อนจะยื่นอุ้งเท้าไปรับองุ่นมาเล็มเบาๆแต่ทันใดนั้นมันก็สัมผัสได้ถึงความอร่อยที่แท้จริง มันจึงเริ่มเคี้ยวง่ำๆขึ้นมาอีกรอบ ชินสือโอใช้ปลายนิ้วชี้ลูบๆหัวกระรอกซึ่งตัวมันก็ไม่มีท่าทีรังเกียจและก้มหน้าก้มตาแทะองุ่นไปเรื่อย สำหรับเจ้าตัวเล็กอย่างมันนี่ถือเป็นอาหารมื้อใหญ่เลยทีเดียว เมื่อกินองุ่นหมดแล้วเจ้ากระรอกน้อยก็ดูจะใจกล้าขึ้นมา มันอาศัยหมอนอิงปีนไปขึ้นไปบนไหล่ของชินสือโอ จากนั้นจึงใช้เท้าเล็กๆเหยียบย่ำไปมาอยู่สักพักเมื่อหาตำแหน่งสบายๆได้แล้วมันก็นั่งลงบนนั้นพลางจ้องมองไปที่จานผลไม้เขมองอ ชินสือโอกลัวว่ามันจะท้องแตกตายจึงคว้าจานผลไม้มาดูหนังต่อ แต่ปรากฏว่าเจ้ากระรอกน้อยใช้กรงเล็บตะกุยไหล่ของเขาไม่พอ มันยังกระทืบเท้าไปมาแล้วจ้องจานผลไม้เขมองอพลางแลบลิ้นอีก เมื่อเห็นว่ามันยังไม่อิ่มเขาจึงส่งบลูเบอร์รี่ให้มันอีกลูก แต่เมื่อได้รับไปมันกลับกอดลูกบลูเบอร์รี่เอาไว้ คราวนี้กระรอกน้อยไม่ได้กินมันลงไป แต่มันกลับจ้องมองใบหน้าด้านข้างของชินสือโออย่างจริงจัง ขณะชินซือโอกำลังดูหนังอย่างเพลิดเพลิน เจ้ากระรอกน้อยที่กินองุ่นไปแล้วสองคำก็กอดองุ่นครึ่งลูกที่เหลือเอาไว้แล้วเริ่มดูหนังพลางกระพริบตาทั้งสองข้างปริบๆทุกครั้งที่ชินซือโอหัวเราะออกมาเพราะเนื้อเรื่องกับตัวละครหลักบ้าบ้าสี่ตัวกระรอกน้อยก็จะย่ำขาป้อมๆอยู่บนไหล่เขาและเมื่อชินซือโอหันไปมองมันก็จะสงบนิ่งลงแล้วจ้องตาเขากลับ ดวงตาใหญ่เล็กสบประสานกัน หนังจบลงแล้วทว่าชินซือโอยังรู้สึกไม่หนำใจ เจ้ากระรอกน้อยเองก็ดูไม่ต่างกัน มันตะกุยอุ้งเท้าแล้วส่งเสียง จี๊ดจี๊ดออกมาสองครั้ง ชินซือโอเอื้อมมือไปจับกระรอกน้อยอย่างระมัดระวัง มันไม่มีท่าทีหวาดกลัวแต่อย่างใด แถมยังเกาหูเกาแก้มอย่างสบายใจอยู่บนมือเขาอีกด้วย ตั้งชื่อให้แกหน่อยแล้วกัน ชินซือโอพิจารณาขนฟูสีน้ำตาลแดงของมันครู่หนึ่งก่อนจะเผยรสนิยมในการตั้งชื่อสุดเชยออกมาทันที งั้นเรียกแกว่าเสี่ยวหงดีไหม เจ้ากระรอกน้อยไม่เข้าใจที่เขาพูด แต่มันกลับหมุนตัวไปมารอบหนึ่ง ท่าทางแบบนั้นเหมือนมันกำลังส่ายหัวสะบัดหางคัดค้านชื่อนั้น ชินซือโอครุ่นคิดแล้วพูดพึมพำกับตัวเอง เอาอย่างนี้ฉันจะดูก่อนนะว่าแกเป็นตัวผู้หรือตัวเมีย ถ้าเป็นตัวเมียก็คงต้องเรียกเสี่ยวหงแล้วล่ะ สมัยอยู่ชั้นประถมเขาเคยเลี้ยงแฮมสเตอร์ที่บ้านมาก่อนจึงพอรู้เรื่องวิธีจำแนกเพศอยู่บ้าง เขานวดบริเวณขาหลังกระรอกน้อยเบาๆอยู่สักพักจนตุ้มจิ๋วเล็กๆโผล่ขึ้นมาชินซือโอเห็นดังนั้นก็หัวเราะแล้วพูดขึ้น เอาละในเมื่อแกเป็นตัวผู้งั้นฉันเปลี่ยนชื่อเป็นเสี่ยวหมิงให้แล้วกัน เขาวางกระรอกน้อยลงแต่ขณะที่กำลังจะฝึกให้เจ้าหนุ่มนี่ตอบสนองกับชื่อ เสียงแตรรถนอกหน้าต่างก็ดังขึ้นเสียก่อน เสียงนั้นแหลมบาดหูจนเจ้ากระรอกสะดุ้งตกใจจนวิ่งหนีออกนอกหน้าต่างแล้วกลับรังตัวเองที่อยู่บนต้นเมเปิลไปทันที ชินซือโอรู้ว่านั่นคือเออร์บัก แล้วไม่นานใบหน้ามีอายุที่สุดแสนจะเคร่งขรึมของชายชราคนหนึ่งก็ปรากฏขึ้นมา บ้านเกิดของเออร์บักนั้นอยู่ในเมืองแฟร์เวลล์ ปัจจุบันเขาได้เกษียณกลับมาอาศัยยังเมืองเล็กๆแห่งนี้แล้วทว่าหากคนรอบตัวต้องการความช่วยเหลือด้านกฎหมาย เขาก็ยินดีช่วยให้ฟรีๆดังนั้นบรรดาคนที่รู้จักเขาจึงพากันนับถือเขามาก ในแถบอเมริกาเหนือค่าจ้างทนายมีราคาค่อนข้างสูงคนทั่วไปจึงไม่สามารถจ้างทนายได้ ส่วนคำพูดตามหนังฮอลลีวูดที่มักจะพูดกันว่า ฉันจะไม่พูดอะไรทั้งนั้นจนกว่าทนายส่วนตัวของฉันจะมา คือไร้สาระทั้งนั้น ชินซือโอถือภาพวาดส่วนหนึ่งออกมา เห็นได้ชัดว่าเออร์บักเตรียมตัวมาแล้ว เขาเปิดโน้ตบุ๊กขึ้นมาบนหน้าจอโน้ตบุ๊กเต็มไปด้วยคอลเลกชันผลงานของแวนโกะซึ่งก็คือ ภาพดอกทานตะวัน ทั้งหมด 11 ภาพที่ยังคงสภาพสมบูรณ์ที่สุด นายเจอภาพพวกนี้ได้ยังไง เออร์บักเริ่มตรวจสอบรูปภาพเหล่านั้นแล้วถามขึ้น ชินซือโอชี้ไปยังชั้นบนแล้วพูดออกมา ในห้องใต้หลังคาผมมักจะชอบซ่อนสมบัติเอาไว้ในห้องใต้หลังคาที่บ้านเก่า ดังนั้นเมื่อวานผมเลยคิดว่าปู่รอองอาจจะทิ้งของอะไรบางอย่างเอาไว้ในห้องใต้หลังคาก็ได้ แล้วก็โชคดีมากที่ผมมาเจอภาพพวกนี้เข้า เออบักพิจารณาภาพร่างทิวทัศน์หลายภาพแล้วพยักหน้าพลางพูดขึ้นมา พีนาเจียนคนนี้นับว่ามีฝีมือดีมาก ถึงฉันจะไม่เคยได้ยินชื่อของเขามาก่อน แต่ฉันรู้สึกว่าเขาน่าจะเป็นศิลปินผู้ยิ่งใหญ่แน่นอน ชินสือโอไม่มีอารมณ์สนใจการสืบเรื่องตัวจนของพีนาเจียน เขาค่อยๆกางภาพดอกทานตะวันส่งให้เออบัก ทว่าอีกฝ่ายก็ดันโน้ตบุ๊กมาทางเขาแล้วพูดขึ้น นายลองดูเองเถอะ หลังจากเออบักทิ้งประโยคนี้เอาไว้ เขาก็หันกลับไปตั้งใจดูภาพวาดของพีนาเจียนต่อทีละรูปทีละรูปอย่างตั้งอกตั้งใจ ชินสือโอเลื่อนเมาส์ไปภาพ ดอกทานตะวัน ปรากฏบนหน้าจอแล้วเลื่อนไปทีละภาพ ทว่าดูไปได้ไม่เท่าไรเขาก็รู้สึกหดหู่ขึ้นมาทันที เพราะใบบรรดาภาพเหล่านั้นดันมีภาพหนึ่งที่เหมือนกับภาพของเขาอย่างกับแกะ คำบรรยายข้างรูปภาพยังอธิบายไว้ว่าภาพนี้ถูกค้นพบเมื่อปี 1900 ปัจจุบันมันถูกเก็บรักษาเอาไว้ณพิพิธภัณฑ์บริติชประเทศอังกฤษ เวรไม่จริงหน้าภาพผมเป็นของปลอมเหรอเนี่ย ชินซือโอผิดหวังขึ้นมาทันที เมื่อเป็นเช่นนี้ความรู้สึกเหมือนได้เห็นหิมะตกลงมากลางแดดจ้าที่ชินซือโอวาดหวังมาตลอดทั้งช่วงเย็นจึงหายวับไปจนหมด ชินซือโอโยนภาพในมือไปทางเออบัก อีกฝ่ายรีบหลบแล้วรับรูปไปอย่างระมัดระวังก่อนพูดขึ้น ไอ้หนูระวังหน่อยเท่าหากภาพเสียหายขึ้นมาพนันได้เลยว่าวันนี้นายได้เสียใจจนอยากฆ่าตัวตายแน่ ภาพพวกนั้นเป็นของพีนาเจียนมันจะมีค่าเท่าไรกันเชียว ชินซือโอกล่าวด้วยน้ำเสียงอ่อนแรง เออบักหลุดหัวเราะออกมาเขาส่ายหัวแล้วพูดขึ้น ไม่เจ้าหนูไม่ใช่รูปนี้ ชินซือโอประหลาดใจเมื่อวานเขาเช็คทุกภาพด้วยตัวเองหมดแล้วชัดๆรูปภาพทั้ง30ภาพล้วนเป็นของพีนาเจียนจริงๆแต่เขารู้ว่าเออบักเป็นคนทำงานละเอียดดังนั้นเขาไม่มีทางมองพลาดไปเด็ดขาดเมื่อคิดได้ดังนั้นเขาจึงลองมองเข้าไปมองให้ชัดๆรูปในมือเออบักยาวประมาณ1เมตรกว้างครึ่งเมตรส่วนตัวภาพคืออะไรชินซือโอก็สุดจะมองไม่ออกอยู่ดีมันเป็นภาพที่ใช้ลายเส้นเดียววาดเป็นรูปร่างของคนคนหนึ่งและด้านบนรูปก็มีตัวอักษรช่วยๆเขียนว่า Female Tambourine เมื่อเห็นภาพนั้นชินซือโอก็จำได้ว่าใบบรรดารูปภาพเหล่านั้นมี 4-5 ภาพเป็นรูปแอบสอแต่รกที่เขาไม่เข้าใจในสายตาของเขามันไม่มีความสวยงามเลยแม้แต่นิดเดียวดังนั้นเขาจึงมองเพียงผ่านๆแล้วโยนทิ้งไว้ด้านข้างแทน ภาพนี้มีค่ามากเหรอ ชินซือโอดวงตาเป็นประกาย เออบักยิ้มกริ่มแล้วชี้ไปที่ตัวอักษรเซนเล็กๆตรงมุมขวาล่างแล้วพูดออกมาถ้าชื่อนี้เป็นของจริงแล้วก็มันก็น่าจะมีค่ามหาศาลเลยล่ะ ชินซือโอเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งเขามองไปยังมุมล่างขวาของภาพที่เต็มไปด้วยตัวอักษรนับร้อยเรียงต่อกันก่อนจะพูดออกมาอย่างตกตะลึงพระเจ้าอย่าบอกนะว่าตัวอักษรพวกนี้เป็นชื่อคน เขาเป็นคนแอฟริกันเหรอ เป็นคนบ้านเดียวกับดีแคมเบ้มูคัมโบนักบาสเกตบอล NBA หรือไง เออบักส่ายหน้าเขาลูบภาพวาดอย่างเบามือแล้วพูดออกมามันคือภาษาสเปนชื่อของภาพนี้คือหญิงสาวกับแทมบูริน Woman with Tambourine และตัวอักษรที่อยู่ด้านล่างก็เป็นชื่อของคนคนหนึ่งที่มีชื่อว่าปาโบล ดิเอโก โฮเซ ฟรานซิสโก เดพอลลา ฮวนเนโปมูเทโน มาริอา เดลอส เรเมดิอุส ฟิปอริอาโน เดลาซาตีซิมาตรีมีดัตรุยฟีปิกาโซ เมื่อได้ยินคำสุดท้ายฉินสือโอถึงกับเผลอสูดลมหายใจเข้าไปลึกๆปิกาโซจิตรกรชื่อดังที่ทุกๆคนบนโลกรู้จัก แล้วปิกาโซมีฝีมือด้านการวาดภาพอะไรที่สุดล่ะ ใครๆก็รู้ว่าต้องเป็นภาพแอบสอแต่รบอยู่แล้ว แต่เพราะมีภาพ ดอกทานตะวัน ปลอมของแวนโก๊ะอยู่ก่อนหน้าจึงทำให้ฉินสือโอค่อนข้างระแวง ดังนั้นเขาจึงถามออกมาด้วยความสงสัย คุณจะรู้ได้ยังไงว่าภาพนั้นเป็นของจริง เออบักพยักหน้าช้าๆพูดออกไปเสียงขรึม ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดภาพวาดนี้ต้องเป็นของแท้แน่นอน ส่วนเหตุผลนั้นฉันสามารถให้เพื่อนเก่าของฉันมาอธิบายให้นายฟังได้ คำพูดของเขาคงน่าเชื่อถือมากกว่า เพราะเขาทำงานทางด้านนี้โดยเฉพาะ